เป็นภาพสีตอน เป็นเหรียญ UN นะคะนำเสนอค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เหรียญ UN นะคะ เป็นเหรียญ เงินแท้เป็นเหรียญสีสวยงามมากนะคะ เคยมีช่วงจังหวะหนึ่งนะคะที่ออกครั้งแรกเลยออกใหม่ ๆ เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ราคาเคยขึ้นสูงถึง 5,000 บาทค่ะทุกคนจริงๆค่ะ ราคาเคยขึ้นสูงถึง 5,000 บาท แล้วก็ ลดลงมาเรื่อยๆ ตอนที่ออกจากกรมนะคะ เพราะราคาหน้าเหรียญเขา900 ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ราคาหน้าเหรียญเขาคือ 900 บาท แล้วกรมเขาก็จำหน่ายในราคา 2 เท่าของเหรียญอย่างที่ป้านาถบอกนะคะ ก็คือ 1,800 บาทค่ะ หน้าเหรียญ 900 ก็จำหน่าย 1,800 บาท น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เหรียญรุ่นนี้ค่ะป้านาถชอบ โดยเฉพาะส่วนตัวค่ะชอบ เมื่อก่อนเคยเก็บไว้เยอะแต่พอราคา ยั่วใจอะเนาะราคาแพงมากราคาสูงมากป้านาถก็ขายออกหมดนะคะ ก็เริ่มเก็บใหม่ตอนนี้ค่ะ เพราะตอนนี้ราคา ลงจากที่พีคสูงสุดอะนะคะ ราคาลงมากค่ะ ครึ่งๆอะค่ะตอนนี้นะคะ น่าเก็บสะสมราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ ซื้อหากันได้เลยค่ะ ราคาจองก็ 1,800 แล้วนะคะ 1,800 ราคาที่เราซื้อจากกรมอะเนาะ1,800 ค่ะ ปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ 2,000 ขึ้นลงนิดหน่อยบางครั้งก็มีต่ำกว่า 2,000 นะคะ บางครั้งก็สูงกว่าก็ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยขึ้นลง 2,000 ขึ้นลงค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ